รถคันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ได้หลายอย่าง อาจจะเอาไปรับงานก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อไปเพื่อขนของไปซื้อกับข้าวนะฮะวันหยุดก็เอาไปพักผ่อนได้ ใช้งานได้หลายอย่างเลยนะฮะ สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม นะฮะวันนี้อยู่กับ Toyota Hi-lux Vigo ฮะเป็นตัวแคปนะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับ เดิมๆแทบจะทั้งคันเลยนะฮะ หน้าหลังไม่มีชนหนักครับ ล้อก็เป็นล้อของเดิมนะครับ มาชมกันเลยครับทุกคน อันนี้เป็นตัว G ครับผม ปี 2006 ครับนะฮะ มีไฟหน้าไฟท้ายนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูกันหน่อย ไฟหน้าอาจจะดูเหลืองๆนิดนึงนะครับ เป็นเพราะว่ามันเจอแดดครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขัดมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะขัดให้เงากริ้งกันเลยทีเดียว แต่ว่ามันไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะฮะ กระจังหน้านี่ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะของเก่ามันไม่สวย นั่นแหละเหตุผล แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แทบจะไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับ นะฮะ ไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ ดูใหม่ แล้วเราจะขัดให้เองนะฮะ ไฟมุม ไฟตรงนี้มีแล้ว โลโก้มีแล้วนะครับ ไฟท้ายนี่บอกเลย สวยกว่าไฟหน้าอีก แดงแป๊ดเลยครับผม โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ไฟไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วก็รถเนี่ย ประวัติเนี่ยคนเขาใช้งานกับคนในครอบครัวนะฮะ เป็นพ่อแม่ลูกนะฮะ เป็นลูกหนึ่งคน โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยดีกว่า เริ่มจากนี่แหละครับ แผงประตูนะฮะ แผงประตูดูใหม่มากเหมือนรถป้ายแดงนะครับ จะมีแค่ตรงนี้ที่ยังดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะจัดการทำความสะอาดให้นะฮะ แต่ว่าปุ่มกระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแตกหัก ตัวอักษรยังอยู่ครบ รูปภาพยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวเปิดประตูเนี่ยไม่มีหักนะฮะ ตัวที่บอกว่าประตูล็อกหรือไม่ล็อกไม่มีหักเหมือนกัน สีแดงก็ยังไม่ลอกนะครับ ส่วนด้านล่างก็มีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ว่าแผงประตูยังดูดีนะฮะ ยังไม่มีรอยหักไม่มีรอยแตกนะครับ โอเค ต่อไปมาที่เบาะกันต่อเลยครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะฮะ แอร์แบ็กนะครับ เป็นแอร์แบ็กด้วยตรงพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยหนังดูดีครับ อาจจะมีโลโก้ที่มีลอกหน่อยนะฮะ เป็นธรรมชาตินะครับของคนใช้รถ วิทยุของเดิมนะครับ วิทยุไม่มีแตกหัก ปุ่มเปิดแอร์ใช้ได้ปกตินะฮะ ไอ้ที่หมุนเปิดแอร์ใช้ได้ปกตินะครับ คอนโซลดูดีมากนะฮะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนรอยขนแมวอะไรไม่มีเลย ไม่มีรอยหักด้วยนะครับ เบาะสองข้างไม่มีขาดเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะ ตรงนี้ เนี่ย ปรับกระจกไฟฟ้าปุ่มครบ ตัวอักษรอยู่ครบนะฮะ แผงตรงนี้ไม่มีหักเลยนะครับ สำหรับใครที่ยัง อยากดูคันจริงก็เหมือนเดิมครับรามคำแหง164นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยุคเศรษฐกิจต้องประหยัดหน่อยนะฮะรถคันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ได้หลายอย่างอาจจะเอาไปรับงานก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อไปเพื่อขนของไปขายที่ตลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าสำหรับใครทำงานก่อสร้างนะฮะคันนี้ก็เหมาะเลยครับพอทำงานเสร็จ เราก็ไปเที่ยวห้างกับครอบครัวเราไปซื้อกับข้าวนะฮะวันหยุดก็เอาไปพักผ่อนได้ใช้งานได้หลายอย่างเลยนะฮะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยถามว่าราคาเท่าไหร่ ราคาคันนี้นะครับตอนนี้พิเศษไปเลย 227,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนประมาณ 4,000 กลางๆ 4,500 ถึง 4,600 60 งวด 72 งวดได้หมดนะครับผม ดาว 47,000 บาทครับแต่สำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆนะฮะ เรามีฟรีดาวก็มีนะครับ แต่ว่าราคาจะอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูขอคันนี้ให้จบก่อนแล้วกันครับมาดูข้างหลังกันดีกว่า มาดูซอกตรงนี้กันครับ นะฮะ เดิมๆมาอย่างนี้เลยครับถามว่าคันนี้มีเก็บสีมาไหมมีเก็บบ้างมาจากเจ้าของเก่านะฮะแต่อยู่กับเราเราแทบจะไม่ได้เก็บเลยครับติดติ๊กเกอร์ให้เฉยๆแล้วก็ขัดสีให้นะฮะ ดูกันได้เลยครับดูกันเต็มที่เลยฮะรอยอาร์คอะไรยังอยู่เลยนะครับ แล้วคันนี้ก็ขับดีนะฮะ ผมยืนยันเลยขับดีมากนั่งก็นั่งสบาย รถก็เป็นรถดีครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้าง สะอาดมากครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะฮะ แผงประตูด้านนี้ จะดูสะอาดกว่าด้านนู้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถครอบครัวใช้รถเจ้าของใช้นะฮะ สำหรับใครที่ยัง ดูแล้วยังไม่โอเคมาลองขับได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ ก็นี่คือที่ให้ดูไปนี่คือสภาพห้องเครื่องที่เราแทบจะไม่ได้ลงเงาเลยแต่เราทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วสำหรับใครที่อยากให้ลงเงาเราจะลงให้คุณตอนที่คุณบอกว่าเฮ้ย ลงได้เลย หลังจากที่ซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นรอยจริงๆว่า มันมีอะไรมาบ้างนะห้องเครื่องแบบนี้ก่อนที่ผมจะลงเงาดำๆให้คุณนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับใครที่สงสัยเรื่องเครดิตตัวเองเนี่ย ตอนนี้ มาแนะนำให้มาที่เต็นท์หรือโทรมาแล้วก็เล่าเกี่ยวกับประวัติเครดิตให้เราฟังดีกว่าอย่าแบบว่าอย่าทึกทักไปเองว่าเฮ้ยฉันติดแบ็คลิสต์ฉันติดอะไรนะให้เอาข้อมูลทั้งหมดที่คุณพอรู้ว่าคุณเคยผ่อนอะไรบ้างแล้วคุณล่าช้าอะไรบ้างคุณไปค้ำให้ใครบ้างมาคุยกับเราแล้วเราจะเลือกไฟแนนซ์ที่สามารถลงกับเครดิตของคุณอะให้เองนะครับอย่าเพิ่งไปกลัวว่าเฮ้ยติดแบ็คลิสต์ คงออกรถไม่ได้แล้วชีวิตนี้มันมีทางอยู่ครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะฮะคันนี้ service ก็เหมือนเดิมครับ ตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นไปเลยนะครับ เบอร์โทรก็ 081-519-8985 พี่พรรณนะฮะ Line ID ครับ @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะฮะ รถอยู่ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ครับ สุดท้าย ซื้อรถทั้งทีนะครับ ซื้อคันที่เขาหาเงินให้คุณได้ ยุคแบบนี้สำหรับคันนี้คุ้มค่ามากไปเที่ยวขายของกลับบ้านต่างจังหวัดนะฮะ ลูกยืมขับไปมหาลัยก็ยังได้ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ สวัสดีครับ เจอกันครับ